การเช็คสลิปผ่านกรุ๊ปไลน์เช็คง่าย ปลอดภัย มั่นใจได้ ขั้นตอนแรกเข้าสู่ระบบ เติมเครดิตให้เรียบร้อย หลังจากเติมเครดิตแล้ว กดเลือกแพ็กเกจ หลังจากกดเลือกแพ็กเกจแล้ว สามารถเข้าตรวจสอบรายละเอียดแพ็กเกจได้ โดยคลิกไปที่ไอคอนตั้งค่า และไอคอนดวงตา ถัดมาตั้งค่าเพิ่มสาขา คลิกไปที่ปุ่มเพิ่มสาขา กรอกชื่อแบรนด์ ร้านค้า ธุรกิจของคุณ เลือกประเภทการตรวจเป็น ไลน์ โอ เอ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้ว จะขึ้นรายละเอียดการเชื่อมต่อมาให้ ค้นหา ไลน์ Business กดเลือก ไลน์ Business ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการเลือกห้อง ไลน์ โอ เอ ของท่าน กดเลือกที่สาขา กดยอมรับ ไปที่ตั้งค่า ไปที่หัวข้อ Message เอ พี ไอ ไปที่ใช้ Message เอ พี ไอ จากนั้นทำการตั้งชื่อ Provider แนะนำให้ตั้งให้ตรงกับห้อง ไลน์ โอ เอ ที่ต้องการติดตั้งบอท ในส่วนนี้ช่องนโยบายความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดการใช้บริการให้เว้นว่างไว้ แล้วกดตกลง ในส่วนนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ลิงก์ webhook วางรหัส webhook แล้วกดบันทึก ลิงก์ webhook สามารถ Copy ลิงก์ได้ที่ Message เอ พี ไอ ถัดไปกดไปที่ ไลน์ Developer คลิกเลือก ไลน์ Developer หลังจากนั้นคลิกไปที่ Profile กดไปที่ Admin ชื่อแบรนด์ของคุณ กดไปที่ Basic Setting เลือกที่ Channel Secret กด Copy Link นำไปวางในหน้า SlipSure วางในช่อง Channel Secret หลังจากนั้นกลับมาที่ Message เอ พี ไอ กดเปิด Use Webhook กดไปที่ Channel Access Token คลิกที่ Issue Copy Link นำมาวางที่ SlipSure หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูล เช็คที่ Verify เพื่อเช็คว่าเราทำถูกต้องแล้ว สามารถใช้งานได้ ขึ้น Success แปลว่าสามารถใช้งานระบบได้เรียบร้อย ในส่วนถัดมา กดตั้งค่าบัญชี เลือกไปที่ธนาคาร และกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย กดเปิดใช้งานบันทึกข้อมูล เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ slip sure เช็คจาก LINE Business โอ เอ ได้